เพ็ญ พูลวงศ์ค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติเป็น
พังงาจะเป็นเมืองที่สงบ ความวุ่นวายมีน้อย ถ้าใครต้องการความสงบในชีวิต หรือต้องการมาพักเพื่อชาร์จแบตแล้วกลับไปสู้รบกับชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
และในโอกาสต่อไปค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านรองวันนี้และก็พรุ่งนี้ เป็นการประชุมของสาธารณสุขนะคะ เดี๋ยวเราพูดคุยกันนิดนึงในระหว่างที่เรารอ
ท้องถิ่นท้องที่เราได้ทอดพระดม เพราะว่าเราอยู่ใกล้จังหวัดภูเก็ต ภูเก็ตอยู่ไหนครับเดี๋ยวทางภูเก็ต ที่จะต้องผ่านไปยัง ก็มีแหล่งท่องเที่ยวค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษนะครับท่านใดที่มาพำนักที่พังงานะครับสอบถามทาง
หลักด้านประชากรของประเทศ ที่นำมาใช้ในการวางแผน และกำหนดนโยบาย ด้านประชากร สังคมและเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งสำนักงานสถิติแห่งชาติได้จัดทำสำมะโนประชากร และเคหะทุกสิบปี ตามข้อแนะนำของคณะกรรมาธิการสถิติแห่งสหประชาชาติ เพื่อให้แต่ละประเทศมีข้อมูลที่สามารถเปรียบเทียบกันได้
ที่ในครั้งนี้ ทั้งในระดับจังหวัดศูนย์กอง ซึ่งขณะนี้ดำเนินการทั่วกันทั่วประเทศ ในวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก สิงหาคมนี้ และเพื่อเตรียมความพร้อมของบุคลากรในทุกศูนย์กองจังหวัด ก็จะมีการจัดอบรมอีกครั้งหนึ่ง ในการสร้างให้กับเครือข่ายรับรู้ความเข้าใจ ดิฉันเชื่อว่าสำนักงานสถิติแห่งชาติจะสามารถสร้างการยอมรับการเปลี่ยนผ่านรูปแบบวิธีการได้อย่างราบรื่น เนื่องจากดิฉันเชื่อมั่นในบุคลากรของสำนักงานสถิติแห่งชาติทุกท่าน ซึ่งเป็นบุคลากรที่มีประสิทธิภาพ ดังจะเห็นได้จากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถของทุกท่าน ภายใต้สถานการณ์ที่เป็นอุปสรรคตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว
อันนี้เป็นผังการ แผนแผนผังของการ
เป็นการประชุมของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เดี๋ยวเราพูดคุยกันนิดนึงในระหว่างที่เรารอการเตรียมความพร้อม เพราะว่าของ กระบี่เมื่อสักครู่นี้นะคะตรังสตูลค่ะ ชาวเอ่ยระนองอ๋อแสดงว่านั่งแบ่งเป็นโซนเลยอ่าวไทย
อาทีนี้เราว่าอย่างนี้
สำนักงานสถิติแห่งชาติขณะนี้เรากำลังจะปรับกระบวนการทำงานใหม่ในเรื่องของการจัดทำโครงการสำมะโนประชากรและเคหะ ซึ่งเดิมเราทำโดยวิธีการ face to face ก็คือออกไปสำรวจประชาชนในพื้นที่ ขณะนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิด หรือการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ในเรื่องของบริบทของประเทศเปลี่ยนแปลงไป
เราจำเป็นต้องหากลยุทธ์วิธีการใหม่ๆมามาสนับสนุนการทำงาน ขณะนี้เรามีการศึกษานำงานทะเบียนมาสนับสนุนการทำสำมะโนค่ะ เราจึงจำเป็นต้องสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับบุคลากร ทั่วประเทศวันนี้เองความร่วมมือของพี่น้องประชาชนนับเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้การได้มาซึ่งข้อมูลเป็นใหญ่เป็นไปอย่างถูกต้องนะคะ วันนี้ก็ฝากขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในขณะที่เจ้าหน้าที่ของสำนักงานสถิติแห่งชาติลงพื้นที่ออกเก็บข้อมูลในทุกโครงการทั่วประเทศที่เราจะเรียกคนของเราว่าคุณมาดีที่เราไปด้วยมิตรน้ำใจไมตรีที่ดีงามขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องประชาชนช่วยกรอกข้อมูลหรือตอบข้อมูลตามความเป็นจริงแล้วก็ข้อมูลเหล่านี้เราจะถือว่าเป็นความลับตามพรบสถิติพศสองพันห้าร้อยห้าสิบซึ่งไม่เกี่ยวกับการเก็บภาษีใดๆทั้งสิ้นนะคะ